พี่กินน่ารักมาก
โอเค เอ่อ มีอันเออ อันนี้ดีกว่า เออ มา มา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  มาละ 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 ได้ละ มาละ สักเล็กน้อยนะครับทุกคน เฮ้ เฮ้ เดี๋ยววันนี้ผมมีเพื่อนคนหนึ่งนะครับ มาจะมาพูดคุยด้วยหลังจากที่เรา อ่ะเธออยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหนอะ ฮัลโหล
ไม่ได้ยินเสียง
ฮัลโหลได้ยินไหมเนี่ย ฮัลโหล
ได้ยินแต่ว่าไม่ตอบ
ทำไมอะ
เอาดีๆเอาดีๆเอาดี
เฮ้ย
อยู่ไหนเนี่ย
ทำไมอ่ะ
อยู่ไหนอยู่กับใครอะ
อยู่คนเดียว
แล้วทำไมทุกทำเสียงแบบ ทำเสียงกระเสาด้วยเป็นไรก็พูดดีๆด้วยแล้วทำเสียงกระเสาทำไม
ก็ ไม่ได้แบบก็อยู่คนเดียวแล้วถามทำไม
อ้าว ก็ถามเฉย
ทำไมคิดว่าอยู่กับใครหรอ
ๆจะไปรู้เหรอจะไปรู้ได้ไง
ๆเป็นดีๆเปลี่ยนได้
มันเป็น character ผมผมพี่ เดี๋ยวนะ เปลี่ยนฟิลเตอร์เหรออยากคนอยากเห็นหน้าเดี๋ยวให้ไปเห็นในในคอนเสิร์ตไง เปลี่ยนยังไงอะ วะเดี๋ยวนะ เปลี่ยนยังไง เฮ้ย เฮ้ย มันเปลี่ยนไม่ได้แล้วพี่ เพราะว่ามัน add friend มาแล้ว ใช่ปะ
เปลี่ยนได้
กดยังไงอะ เฮ้ยทำยังไงอะ กดยังไงอะ เฮ้ย มันเปลี่ยนไม่ได้แล้วจริงด้วยอะ มัน อ๋อเปลี่ยนได้เปลี่ยนได้
เอาดีๆเร็วๆดี
อ่ะมามา อันนี้ดี กว่า โอเค สวัสดีครับ อ่ะ เราจะเริ่มคุยกันที่เรื่องอะไรนะพี่เบล
ๆรู้ผมไม่ได้อยู่ตรงนี้
ไม่ในในเดี๋ยวนะ นี่ Powerpuff Girl เปิดเปิดเปิดไลน์ในกลุ่มเขาหน่อยสิ โอเค ก็
เรื่องบัตรอะไรก็ขอบคุณไป
โอเค เออ ใช่ใช่ ก็ วันนี้นะครับ ผมกับพีพีนะครับ ก็อยากจะมาขอบคุณทุกๆคนนะครับ ที่บัตร บิวกิ้น and พี พี PPKrit Double Trouble Concert นะครับ เมื่อวานก็ โซเอาไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นยังไงบ้างพีพีรู้สึกไงบ้าง
ทำไมต้องมาถามว่าอยู่ที่ไหนอ่ะ
อ้าว เปลี่ยนเรื่องจะกลับมาอีก ฮะ เป็นยังไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
ดีใจแล้วก็ ตื่นเต้นครับที่จะได้เจอทุกคนแล้ว
แล้วทำไมต้องทำจากปากแบบแอปแอปแอปแบลอะไรอย่างเงี้ยด้วย
ไม่ได้แอบแบวมันเป็นฟิลเตอร์
อ๋อแบบ อย่างเงี้ยเหรอ <laughs> โอเค ก็จริงๆก็ดีใจมากครับผมรู้สึกว่า ผมผมผม ผมพูดจริงนะฉันฉันพูดจริงหมายถึงว่าตอนแรกฉันไม่คิดว่ามันจะโซเอานะฉันคิดว่าแบบ ไม่ได้มีคนอยากจะมาขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยคิดว่าแบบเออก็คงได้สักรอบนึงแบบหกสิบเปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็คงโอเค happy แหละแต่ว่าพอมันโซเอาก็รู้สึก รู้สึกดีใจ แบบดีใจมากเมื่อคืนอะเซอร์ไพรส์มาก แล้วไง แล้วจะไม่ช่วยพูดเลย <laughs> เข้ามา คือจะมาแบบยิ้มแบะอย่างเดียว ไม่ช่วยกันทำมาหากินเลย
เอาพูดต่อพูดต่อ
ก็ ดีใจแล้วก็อยากเจอทุกคนนะ อยากเจอทุกคนในวันที่ทั้งวันที่สามสิบเอ็ดและวันที่หนึ่งนะสำหรับใครที่ แต่ผมคิดว่าคนส่วนใหญ่ก็น่าจะได้บัตรแหละเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วบัตรมันก็ค่อนข้างเยอะมากอะไรเงี้ยแล้วก็ หวังว่าทุกคนก็จะมีโอกาสได้มาเจอกันในวันนั้นจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็เรายังมีบัตร live streaming อยู่ด้วยนะสำหรับใครที่แบบอยู่ต่างประเทศอะไรเงี้ย
ครับ
อ่ะพี่เบลว่าไง
หนึ่งพัน
อ๋อ
สองร้อยบาท
อ่ามี live streaming ด้วย อ่ะเราพูดถึงเรื่องคอนเสิร์ตบ้างดีกว่าพีพี มันจะมีอะไร บ้างในคอนเสิร์ตเนี้ยมันจะมีอะไรบ้าง บอกเขาหน่อย
มันก็เยอะแยะมากมาย
เดี๋ยว เดี๋ยวนะคือ ไม่ช่วยกันเลยเหรอไม่กะจะช่วยกันสักหน่อยเลยเหรอ
มันก็เยอะแยะมากมายไงมันพูดไปในไลฟ์นี้มันก็ไม่หมด
ดู อะไรนี่ก็เอาคร่าวๆคร่าวๆแล้วกันคร่าวๆแล้วกัน
ก็เข้าเจอพีพีกับบิวกิน
อืม โอเค ก็เดี๋ยวผมพูดเองแล้วกันนะ ก็จริงๆแล้ว อ่ะทวนอีกทีนะ จริงๆแล้วคอนเสิร์ต Double อ่า Billkin and พี พี Krit Double Trouble เนี่ย ก็เป็นคอนเสิร์ตคู่เต็มรูปแบบครั้งแรกนะครับของผมแล้วก็พีพีนะ เพราะว่าจริงๆแล้ว เราก็ไม่ได้ ไม่ได้ ทำ คอนเสิร์ตคู่กันเลย ไม่เคยทำเลยนี่เป็นครั้งแรกก่อนหน้านี้ก็จะเป็นคอนเดี่ยวแล้วเคยทำโชว์คู่กันแบบ ในวาระต่างๆอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่เคยแบบ
เขาประเลดมาก
หืม
จ้าพูดจาเขาประเลดมาก
ก็เป็นสคริปต์ที่ พี อาร์ งานดีเขาเขียนมาให้ก็ เพราะว่า ผมอ่ะเข้าแต่ความรู้สึกแล้วกัน ข้อมูลคิดว่า informative ทั้งหมดคุณทุกคนน่าจะได้ยินมาจนเบื่อแล้วนะ ก็ดีใจอ่ะ ดีใจดีใจที่บัตรขายหมดอ่ะ ดีใจมาก แล้วก็ตื่นเต้น
อืม
แล้วพอบัตรขายหมดก็รู้สึกกดดันขึ้นมาอีกนะ กดดันแบบ positive นะ กดดันแบบ ตื่นเต้นอ่ะ ตื่นเต้นว่าเราจะทำอะไรที่เรารู้สึกว่า เอ๊ะ คนจะแบบคาดหวังกันมา แล้วคนจะแบบ จะ จะพูดเรียกพูดว่าไงอะจะผิดหวังไหมกับกับสิ่งที่เราตั้งใจ ตั้งใจว่าเราแบบ อยากจะนำเสนออะไรอย่างเงี้ยแต่พีพีเขาก็คงเต็มที่แหละ ดูสิเนี่ย ขนาดไลฟ์ก็ยังพูดเต็มที่เลย <laughs>
พูดในนี้จะไม่เต็มที่แต่ไปเจอกันในคอนเสิร์ต
แน่ มามุกนี้ทุกที อ่ะพีพีแล้ว part เดี่ยวของพีพีจะมีอะไรบ้างพีพีจะทำอะไรบ้าง part เดี่ยวอ่ะเอาจริง
ได้งั้นเดี๋ยวพี่บอกชื่อ guest เลยครับทั้งหมดเลยแล้วกันครับ
อ่ะพูด พูดดิพูดดิพูดเลย พูด ดิ พูดดิ
พี่เบลพี่เบลพี่เบลอยู่ไหนพี่เบล
พี่เบลอยู่นี่
โอ้โหพี่เบล
เต้นหน่อยพี่เบลเต้นพี่เบลเต้น
พี่เบลเต้นหน่อยเลย พอแล้ว ก็ part เดี่ยวของพีพีแล้วก็ผมนะ เราก็จะมีโอกาสได้ทำมีในการที่จะรู้สึกว่า สนุกที่จะนำเสนอมากขึ้นนะ เพราะว่าพีพีเขาก็คงมีอ่าชุดโป๊โป๊ของเขาที่เตรียมจะใส่ ขึ้นคอนเสิร์ตนะ แล้วก็แขกรับเชิญแบบแซ่บๆของเขานะ
แล้วของเธออะ
ของฉันก็น่าจะเป็นโชว์แบบ ง่ายๆอ่ะ ธรรมดาทั่วๆไปแหละ ไม่ไม่ได้แบบมาถอดเสื้อถอดผ้าเหมือนเธอหรอกนะ
ไปดีกว่าบาย
ไม่ได้เขาบอกว่าจะไปต้องสิบห้านาที อ่านคอมเมนต์หน่อยพี่พีอ่านคอมเมนต์หน่อยเร็ว เนี่ย มีคนมาคอมเมนต์เนี่ย ชื่ออะไร บีนิชาอะไรเนี่ยเขาคอมเมนต์อะไรชุดโป๊โป๊ อะไรเนี่ย
แฟรงค์บวกหนึ่งร้อยคะแนนพี่เบลคอมเมนต์
มีมีใครมา request to join ไหมเราชวนเขามาคุยกันเล่นๆไหม ไม่มีเลยอ่ะ มีมี โอ้ย หล่น ชวนพี่หวานเจี๊ยบเข้ามาดีกว่าพีพี
กดยังไงอ่ะ
พี่หวานเจี๊ยบเข้ามาด้วยกันเลย นี่ ชวนพี่หวานเจี๊ยบเข้ามาด้วยกัน มีใครอีก มีศิลปินดาราท่านไหนหลงหลวมตัวเข้ามาดูไหมเนี่ย พี่หวานดีคลายน่ะ พี่หวานไม่ยอมไม่ยอมนั่นน่ะ เอากดที
พี่กินรบกวนตั้งกล้องค่ะ
บอกพี่กิ้งบอกควรตั้งกล้องค่ะ
อะไรนะ ทำไมนะ
ตาลาย
เอ้า อย่างนี้แหละเราเราสดไงเราเซอร์ เราสดเราเซอร์ มีใครอีกมีใครอีกมีใครที่เราชวนมาได้อีก ก็ วันนี้พีพีไป ทำอะไรมา
ทำงานทั้งวันน่ะ
งานอะไร
งานส่วนตัว
อ๋อโอเคเยี่ยมเยี่ยมเลย <laughs> พี่หวานไม่ยอมจอยเข้ามาคุยกันน่ะอะไรนะ
แล้วนี่เธอทำอะไรมาทั้งวันน่ะ เธอทำอะไรมาทั้งวันน่ะ
ฉันก็ไปทำงานมา
งานอะไร
งานส่วนตัวไง ฉันประชุมมานี่ตะกี้ฉันก็เพิ่งเลิกประชุมเนี่ยฉันประชุมกับบุคคลมากมาย พ่อฉันก็อยู่นะเนี่ย
ก็ไปกินข้าวมาด้วยกันนี่
<laughs>
จะไปตาม
อะไรนะ
ก็ไปกินข้าวมาด้วยกันนี่
ใคร
เธอไง
กับใคร
ฉันไง
กับใคร
แต่ฉันไง
อ๋อ ใช่ ตะกี้ก่อนแยกกันแล้วก็มาเจอที่เบล เนี่ยชวน
ไปดีกว่า
มาก็ไม่มาอะชวนมาที่ไม่รู้จะมา
ไปดีกว่าบาย
แค่นี้ เหรอ
แค่นี้แล้วไม่คุยด้วยแล้ว
ขอดูหน้าน้องพีค่ะคุณบีนิชาบอก
มีคนบอกพี่กินใส่ชุดม้าน้ำในคอนให้หน่อยได้ไหมคะ
ไม่ได้มีคนหรอกไอ้แฟรงค์นี่แหละเขียนมาเนี่ย
อุ๊ย
ไม่รู้เป็นคนไหนเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ยแอบไปกินข้าวไม่ลงคิวงงนะแหมป้าบีนะ รู้อยู่แล้วนะตะกี้ก็โทรบอกไปแล้วนะทำเป็นไม่รู้นะ มีใครอีก มีใครอีกมีใครชวนเข้ามาคุยได้อีกมีใครหลวมตัวเข้ามา พี่เอาพี่หวานเจี๊ยบเข้ามาเร็วพี่หวานเจี๊ยบเข้ามาเนี่ยพี่หวานเจี๊ยบไม่ยอมคุยอ่ะ
เขาเป็นดาราเขาเข้ามาเดี๋ยวต้องจ่ายตังค์เขา
เนี่ยเดี๋ยวพี่เบลเคลียร์ให้ค่าลิขสิทธิ์ค่ายเขาอ่ะ
ใช่อะไรอ่ะ
ค่ายอะไรนะ ค่ายอะไรนะพี่พี่หวานเจี๊ยบค่ายอะไรนะพี่
มิลเลียนสตาร์
อ้าวโหนึกว่าจะมีมุก อืมแขกรับเชิญมีกี่คนพี่พี
พัน
แฟ
กว่าคน
นๆบอกขอเห็นหน้าน้องพี่พีหน่อย
แฟนๆไม่เห็นหน้าน้องพีพีเลยเห็นแต่นับเห็นแต่หน้าม้า
ไหนเชิญ
หวานเจี๊ยบเอ็นป้าบีบอกหวานเจี๊ยบเอ็น
ชวนทุกคนไปดูได้ไหมคอนเสิร์ต
ชวนทุกคนไปดูสิก็ตอนนี้ทุกคนที่มีบัตรก็อยากให้ทุกคนไปดูนะแล้วก็ใครที่ อ่ายังไม่มีบัตรก็ไปเจอกันใน live stream ได้ส่วนใครที่จะซื้อบัตรต่อก็อยากให้ทุกคน ดูกันให้ดีแล้วก็แบบระวังตัวให้ดีนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้แบบ มิชชี่มันเยอะ นะ ในมิชชี่มันแบบบางทีแบบเราแบบก็ อุ้ยพี่เจนนี่เข้ามาด้วยพีชวนพี่เจนนี่เข้ามาเร็ว
พี่กด ไม่ได้มันไม่ใช่ของไลฟ์ปะ
เอาเหรอฉันกดเอง ฉันชวนพี่เจนนี่เข้ามา พี่หวันเจี๊ยบทำไมพี่หวันเจี๊ยบไม่เข้ามาคุยด้วยกันเนี่ย
พี่อ่านเจอเป็นดาราดังอ่ะ
<laughs>
พี่เกี้ย
อุ้ ย
กดในเจ ตอนนี้ไม่ได้ค่ะพี่หวานเดินไปเข้าห้อง ห้องน้ พี่หวานไปเข้าห้องน้ำค่ะำคุยกับ
ป้าบี อ้าวป้าหวานไปเข้าห้องน้ำเหรอ
คุยกับน้องกัส
อ้าวแล้วพี่การ์ดกับป้าบีอยู่ไหนกันเนี่ย
ไม่จะให้คุยแบ่งหูฟังให้เพื่อนก่อนเพื่อนไม่ได้ยินแล้ว
ออกยังไงอ่ะ
<laughs>
การออกยังไง เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไม่ออกไม่ออกแล้ว
สวัสดีค่ะ
อุ้ย
เราเปลี่ยนฟิลเตอร์เป็นแบบน่ารักน่ารักก่อน
พี่หวานเจี๊ยบตัวจริงอ่ะ
อุ้ยพี่พี่
หวานเจี๊ยบตัวจริงเสียงจริง
เป็นดาราพี่เป็นดาราปะคะ
นี่
เปลี่ยนฟิลเตอร์แบบ boy ๆดีกว่า
นี่ดีกว่า นี่นี่นี่คุณมนตรี เอ เอ็น ดี ชวนคุณมนตรีเข้ามาด้วย
ไม่ได้ยินเลยนะคะตอนนี้
<laughs> ชวนป๊าป๊าอยู่เข้ามาด้วย
ทำไมทำไมพี่ตาโตแปลกๆอ่ะ
น้องพี่กิ้งหายไปแล้วว่ะ หาย
ผมยัง
ไปแล้วว่ะ พี่กิ้งหายไปแล้วจากหน้าจอ
ผมยังอยู่ผมยังอยู่เนี่ยผมยังอยู่
สวัสดีค่ะ
ใส่ฟิลเตอร์ตาด้วยอ่ะทำไมผมไม่มีทำไมผมไม่มีฟิลเตอร์สนุกสนุกแบบนี้เลยอ่ะ
อุ้ย น้องพี่ปี ว้ายมีใครไม่รู้มาอีกหนึ่งคน
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
ป๊าป๊ามา
กล้าชวนนะกล้าชวนนะ
ป้ามา
ป๊าป๊าสวัสดี
ไม่เอาแล้วไปแล้วไปแล้ว
ป๊า
มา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 ก็มาสวัสดีครับ
โอ้ยหมาสวัสดีค่ะ อุ้ยต้องเบิกตัวเพิ่มละ
พี่เบล อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปนะครับไปเพิ่งไปนะครับ
ป๋ายังต้องอยู่ก่อน
ป๋าพนัทอยู่ป่ะป๋าพนัทอยู่ป่ะ
พี่เพิร์น
ไปแล้วไปแล้ว
พี่เพิร์นไม่มีรักฝาแต่แอปให้เรียบร้อยแล้ว
แล้วไป
ไปอย่าเพิ่ง
พี่เพิร์นเร็วพี่เพิร์น
ไปอย่าเพิ่งไป
น่ารักพี่เพิร์นใหญ่มือใหญ่มือเห็นเออ
นี่แบบ
สวัสดีครับ
น้องพี่พิมพ์ อ๋อ
ป๊าสวัสดีครับ
เอ้า สวัสดีครับสวัสดีพี่สวัสดีลูกเอาป้าอยู่ไปไหนแล้วป้าอยู่อ่ะ
เอาแล้ว
อ้าวป๊าป๊า
เดี๋ยวชวนป้าอยู่อีกทีนึง
หวานไม่ขึ้นนะ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
อุ้ย
ป้าอยู่แล้วป้าอยู่ไหนอะชวน
เอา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 เราออกก่อนเอาเราออกก่อนปะเขาจะได้เอาเอาปะเอา
เนี่ยป้าอยู่ป้าอยู่ชวนป้าอยู่
ไม่ใช่มันได้แค่สี่คนใน
สวัสดี ครับ
ป้าอยู่มาแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับอยู่สวัสดีครับ
ป้าสวัสดีค่ะ
ป้า
ไม่ใช่พี่กิ้น
ป๊าสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีพี่หวานสวัสดีครับ
ป๊าสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะป้าป๊า
ครับ
ป๊าสวัสดีครับ
เราเราต้องออกก่อน
กินน่ะมันทะเลน
เอาออกเร็ว
ไม่มาโชว์ตัวอย่างเดียวครับเดี๋ยวจะไปแล้วครับ
กินน่ะมันทะเลน
มาโชว์ตัวเดี๋ยวจะไปแล้วครับ บิวเขาเรียกมาโชว์ตัวเขาบอก
อะไรนะครับ ไม่ได้ยินครับ
เขาบอกเขาบอกป้าป้ามาผมต้องมาโชว์ตัวด้วย
โอเค
สวัสดีครับไปเจอกัน
ครับไปด้วยไปด้วยกันครับสวัสดีครับสวัสดี
มีใครมีใครมาป้วนเปี้ยนในร้านเราอีกเดี๋ยวเราจะชวนมาให้หมด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ยตะกี้พี่ใหม่ดาวิมาพี่ใหม่ดาวิหายไปแล้วอะ
เดี๋ยว ปิดก่อนปิดก่อน
วินนี่อีกเหรอ
ปิดยังไงวะเดี๋ยวก่อน
เอาวินนี่วินนี่วินนี่มา
ปิดยังไง
ไม่ได้แล้วเมื่อฉันคุยกันแล้วปิดไม่ได้
ไหนอ๋อ อ๋อสวัสดีครับ สวัสดีครับ อ้าว ฮัลโหล
วินนี่สวัสดี
ฮัลโหล ฮัลโหล ทำอะไรไลฟ์ โอเค
ไลฟ์มีอะไรมีอะไรมีอะไรจะ
เจอกันครับ
วินนี่สบายด
บอกพีพีไหมี
ไหม
สบายดีครับ สบายดี สบายดีไหม
อ่ะถือไว้ก่อนเขาพี่ซื้อนะ
ไม่บอกอ่ะ
โอเคได้
มากเลย
อ้าวแล้วผมทำอะไรด
อ่าวินนี่ไลฟ์แทนก่อนี
อ้าว
คุยทีคุยที
คุยอีกทีอ้าว
วินนี่เตรียมโชว์อะไรไว้ในคอนเสิร์ต
ไม่มีโชว์พี่ ผมเขินเลยเนี่ย
ทำไมเสียงมันหายไปอ่ะ
ทำอะไรอยู่อ่ะ
ไม่บอก อ่ะ
ทำไมเสียงมันหายไปอ่ะ
เสียงมันหายเหรอพี่
เสียงหายปะ
วินนี่เราจะไปแล้วบ๊ายบาย
รอบิวแป๊บนะ ได้นะ ได้เจอกันฝันดีฝันดี
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
เฮ้ย
อ้าวรอก่อนนะฮะ
ต้องต้องล้างก่อนล้างนิดนึง
รอก่อน รอบิวกิ้นก่อน
ต้องล้างหน่อยอ๋อรอก่อนรอก่อนรอก่อน
อ๋อโอเค
รอบิวแป๊บหนึ่ง
วินนี่อยู่ไหนอ่ะ
อะไรนะ
วินนี่อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ที่ออฟฟิศอยู่ที่ออฟฟิศ
อยู่กับใครอ่ะ
อยู่กับบิวไงแล้วก็ป๊า พี่เบล
ทำอะไร
อ่าบิวมาแล้วใช่มาประชุม
ประชุม
มานั่ง hang out เอามาแล้ว
เอาคุยไปก่อนดิวินนี่คุยไปก่อน
เอ้าไม่รู้จะคุยอะไรแล้ว
นี่นานๆวินนี่จะปรากฏตัวออกสื่อเนี่ย
ขนาดนั้นเลยเหรอ โชคดีเจอกันเจอกันที่คอนเสิร์ต
ถ้าช่องดีต้องก็เลยดีเออ
อ่า
มันเมื่อยแล้วเนี่ยตั้งกล้องมันดีแหละ
เจอกันวินนี่
เจอกันพีพีเจอกันฝันดีฝันดี
บ๊ายบาย
โชคดีจ้ะ
มันดีเลยมันยังไม่นอนหรอกเดี๋ยวมันก็ต้องออกไปตะและตะแต่อีก
เอายังไม่นอนเหรอ เอาจอยไปข้างนอกอีกเหรอเห็นอยู่บนเตียง
รู้ได้ไง
ภาพลวงตาทั้งนั้น
เอาเหรอ นึกว่าจะนอนแล้ว
ไม่ไปหรอกทำงานทั้งวันแล้วเหนื่อย
<laughs> ทำงานอะไรวันนี้ไม่ได้ทำงานด้วยซ้ำ
ทำงานทั้งวันแล้วเหนื่อยแล้วเธอต้องนอนแล้ว
<laughs>
ปวดหัวไปหมดแล้วเนี่ย
ทำไมปวดหัวเพราะอะไรอ่ะ
ต้องทำงานเยอะไงเหนื่อยหมดแล้วเนาะ
อ่า เรื่องเป็นอย่างนี้นี่เอง
วัน แล้ววันนี้เธอไม่ทำงานหรอ
แล้วทำงานอยู่กับเธอไง
ทำงานตอนไหน
ฮะก็ตั้งแต่ตั้งแต่เช้าเลย
โอ้ เขาจะไลฟ์ตั้งแต่บ่ายโมงไม่ใช่หรอเธอก็ไม่ว่างนี่
ชวนนี่ดีกว่า อะไรนะ
เขาจะ ไลฟ์ตั้งแต่บ่ายโมงเธอก็ไม่ว่างนี่
ก็ฉันทำงานไงใครก็ต้องทำงาน
วินนี่วินนี่
หา
ฝากตบหัวทีได้ปะ
<laughs>
ต้องมาตบเองแล้วแหละพีพีมาหาไหม
วินนี่เขาไม่นิยมความรุนแรงอ้าวเฮ้ยน้องน้องฝ้ายมา
เอาไปเสียหาย
ชวนน้องฝ้ายเข้ามาดีกว่า
คือหนองฝ้าย
น้องฝ้ายโฟอีฟ น้องกล้วยน้องกล้วย
อ่าไปแล้วนะ enjoy
โอเคโอเค
บ๊ายบาย
thank you มากเจอกันพีพีโชคดี
เดี๋ยวตามเข้าไป
บายวินนี่บาย
มีใครมีใครอยู่ในนี้อีก มีใครอยู่ในนี้อีก ชวนเข้ามาให้หมด แฟชพีแฟชพี ปอนอดิศรปอนอดิศรมาเลย ปอนปอนอ่ะ พี่ทีเจพี่ทีเจอ่ะชวนพี่ทีเจมาด้วย <laughs> ใครใครอยู่ในนี้ชวนหมด
เดี๋ยวไปตรวจงานก่อนนะผมว่า
ได้ได้ ใครใครพี่วอนพี่วอนอ่ะพี่วอนด้วย
จำอ่ะ อะไรเงี้ย ไม่ได้ทำแบบ full time อ่ะ
พี่ทีเจ
หายเลย
พี่ดีเจสวัสดีครับ
ตอนนี้ปกติครับพี่
เจทำอะไรอยู่
สวัสดี
ทำไรอ่ะ
คิดถึงทั้งสองคนเลย
คิ ดถึงเหมือนกันเ
คิดถึงจัง
ตัดผม
ลย
เลย พี่ดีเจ
พี่
บิวกิ้น
ทำอะไรอ
พี่เจจะมาดูคอนเสิร์ตพวกเราไหม
ยู่ครับ
ไปดูไปดูไปดู
จริงหรือเปล่า
และพี่ดี
จริง
เจซื้อบัตรหรือยัง
สวัสดี
นั่นนะสิ
งั้น
บัตรโซเอาแล้วนี่
ใช่งั้นพี่ไม่ได้ดูแล้วล่ะ
<laughs>
<laughs> แรงมาก
จะบ้าเหรอ
เดี๋ยวส่งบัตรไปให้นะคะพี่ดีเจ
ได้เลยขอบคุณมากทุกคน
พี่ดีเจ พี่ดีเจมาขึ้นคอนเสิร์ตด้วยกันได้ไหม
ขอกันงี้เลยเหรอ
<laughs> เดี๋ยวไปคุยต่อหลังบ้านนะ
นะได้
พอจะ
เป็นเซอร์ไพรส์แบบไม่เซอร์ไพรส์
เป็นไปได้ไหมพี่ดีเจ
ไปดูเดี๋ยวไปดูไปให้กำลังใจนะ
พี่ดีเจแต่งเพลง
มานะ
แต่งเพลงให้พี่ได้ไหม
ได้ครับ
อืม
พี่ดีเจ
แล้วเธออะ
เมื่อไหร่จะเราจะได้ร่วมงานกันน่ะ
อะไรนะ
เมื่อไหร่จะได้ร่วมงานกันเนี่ย
อยากร่วมมากเลย ได้ปะอยากแต่งเพลงให้ได้ปะ
เนาะ ได้ไหมอ่ะ ขอสักเพลงได้ไหมอ่ะ
แล้วแต่อันนี้อันนี้ต้องคุยกับพี่เบล
อันนี้ถาม ถามจริงเลยพี่ดีเจถ้าอยากทำเพลงเนี่ยอยากทำให้ผมหรือพีพีมากกว่ากัน
เฮ้ยทำไมถามงี้อ่ะ ตอบไงอ่ะ
ถามแบบคำถามเชือดไงคำถามเชือด
พี่
โอ้โห
พี่เจก็เลือกเอาเลยละกัน
โอเคได้
ได้ แปลว่า
ไปแล้วไปแล้วให้ให้สองคนคุยกันดีกว่าบ๊ายบาย
ไม่ได้
ได้ครับพี่เจบ๊ายบายสวัสดีครับ
พี่ดีเจ คุยกันไม่มีเรื่องจะคุยแล้ว
บ๊ายบายคิดถึงคิดถึงเจอกัน
เจอกันครับ
พี่เจสวัสดีครับ
ได้ได้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อะไร
ไปดีกว่าสวัสดีครับ
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิอำลาก่อนดีอำลาถ้าจะไปต้องมี closing ก่อน
ได้ ก็อย่าลืมนะครับไปเจอกันวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาและ
หนึ่งกันยายนนะครับก็วันนี้จริงๆแล้ว ประเด็นหลักของการมาไลฟ์ก็คือจริงๆแล้วเราดีใจเลยเนาะเราดีใจแล้วเราก็รู้สึกว่า
อืม
อย่างที่ผมบอกอะหมายถึงว่าผมไม่คิดว่ามันจะมันจะโซเอาแล้วก็ไม่คิดว่าคนคน
โซเอา จริงๆอืม
ไม่คิดว่าคนจะอยากมาดูโชว์ของเราขนาดนี้อะไรเงี้ย ก็ ดีใจมากๆแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ความทรงจำที่ดีได้ช่วงเวลาที่ดีกลับไปนะเราสองคนก็จะเตรียมโชว์เต็มที่คิดโชว์อย่างเต็มที่ซ้อมอย่างเต็มที่แล้วก็ทำทุกอย่างให้ทุกคนไม่เสียดายที่เสียเวลามานะครับ
ใช่ครับ แล้วก็อย่าลืมไปเจอกันนะครับที่ บิวกิ้น and พี พี PPKrit Double Trouble Concert นะครับผมที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ
ครับผมก็หวังว่าทุกคนจะมาแล้วก็มีช่วงเวลาที่ดีกลับไปนะครับ
ครับ
วันนี้ก็เป็นแบบออเดิร์ฟออเดิร์ฟหลังจากนี้ก็น่าจะมีอะไรแบบ ปล่อยไปเรื่อยๆเนาะ
ไม่อะ
เออเรื่องของ เธอ
เรื่องเธอเหมือนกันบาย ออก
<laughs> โอเค
ไปเที่ยวดีกว่าบาย
ก็ทำทุกวันอยู่แล้วนี่เดี๋ยวนี้ชอบไปเปิด X เจอก็แบบเจอพีพีอยู่ทองหล่อเจอพีพีอยู่ตามสถานที่บันเทิงยามค่ำคืน
ก็เจอเธอเหมือนกันแหละบาย
ฉันไม่เคยไปเลยฉันเข้าเข้าแต่บ้านกลับบ้านอย่างเดียว ติดบ้าน
ได้เดี๋ยวให้คนใน X เขาจะแคปทุกอย่างที่เธอไปแล้วเอามารวมแบบเป็นโพสต์เดียวกัน
ไม่มี ไม่มีฉันไม่ได้ไปฉันไม่ได้ไป
ไปที่ดี
ฉันไม่เคยไป
กว่าบายบาย
บายบายฝันดีจ้ะ
บายบายค่ะ
อ้าวแล้วเหลือแต่ผมเลยเหรอเนี่ย โอเค มีแขกคนไหนอยากจะเข้ามาอีกไหมไม่มีแล้วล่ะถ้างั้นก็น่าจะประมาณนี้นะครับทุกคนขอเวลา ให้ทุกคน ไปพักผ่อนนะวันนี้ก็เป็นเวลาสามทุ่มครึ่งเป็นเวลาอันสวยงามนะครับ ว่าหวังว่าทุกคนจะเจอกันที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์วันที่สามสิบเอ็ดและหนึ่งนะครับ วันนี้บ๊ายบาย มันเอา ปิดยังไงอะ มันปิดยังไงอ่ะพี่เบล นะ อ๋อนี่ไง end now โอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ